อ๋อ นี่คุณพ่อก็ตกใจว่าหนูมาทำอะไรห้องน้ำหนูมาล้าง ล้างตรงนี้ใช่ไหม โอ้ ขอบคุณครับ นะครับลูก หนูทำอะไรครับ โอ้ หนูล้างตรงนี้ใช่ไหม เก่งมากเลย เอ๊บอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อบีบให้ไหมครับลูก ครับ ชื่ออะไรครับ แนะนำตัวเองหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนดุลครับ วันนี้ผมจะมาถูบ้านช่วยพ่อครับ
โอ้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เก่งมากเลยครับลูก อ่า เริ่มเริ่มยัง ลองอธิบายไปก่อนทำอะไรมาบ้างวันนี้
ไปฟัง ฟัง ฟัง ไปฟังอ่านหนังสือ
อ๋อ ไปฟังพี่เติ้ลเรียนหนังสือพิเศษเหรอครับ
เอ๋
อ๋อ พี่เติ้ลเรียนออนไลน์ก็น้องติวเตอร์ก็ไปดูพี่เติ้ลเรียนหนังสือใช่ไหม โอ้ ฉีดน้ำเยอะเลยนะลูก อืม อืม ติวเตอร์ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับลูก
ห้า
ห้าขวบครึ่ง
ห้าห้า ขวบครึ่ง
อ๋อหนูห้าขวบครึ่งแต่แต่แต่หนูช่วยคุณพ่อได้เลยเนาะ ทั้งกวาดบ้านทั้งถูบ้านหนูแล้วก็โหหนูเก่งมากเลยทำไมหนูถึงคิดอยากจะช่วยคุณพ่อครับเพราะอะไรครับ
เพราะว่า เห็นพ่อเขาทำคนเดียวติวเตอร์ก็เลยอยากทำมั่งเพราะติวเตอร์ไม่มีอะไรทำ
โอ้โหเก่งมากตอบได้ดีมากเลยครับลูกโอ้ เออเยี่ยมเลยครับลูกแล้วหลังจากเสร็จกิจกรรมทำความสะอาดห้องพระแล้วเราจะไปทำอะไรกันต่อดีครับลูก
เก็บของ
เก็บของใช่ไหมเพราะว่าพ่อขนของลงไปข้างล่างใช่ไหมครับ โอเค ข้างล่างเรายังไม่ทำกันใช่ไหม ใช่ไหมครับ โอเค ไป งั้นเดี๋ยวเสร็จตรงนี้ไปเดี๋ยวเราไปเก็บของด้านล่างกันเนาะโอเคไหมครับ
ครับ
โอเคไปเสร็จเรียบร้อยอ่าสวัสดี คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกคนเราวางบางก่อนแล้วก็มาสวัสดีครับแล้วก็อ่ายืนตรงโน้นครับยืนตรงโน้นครับอ่า ก็สวัสดีทุกคนแล้วครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ ติวเตอร์ช่วยเหลือคุณพ่อ ทำความสะอาดบ้าน ครับ
ทำห้องพระ
ทำห้องพัก
โอเคสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ ครับ